วันนี้ต้องขอรบกวนคุณหมอนะครับ เรื่องราวของภาวะสูญเสียการได้ยินครับ เราจะลดความเสี่ยงได้อย่างไร เราจะป้องกันได้อย่างไร ต้องขอรบกวนความรู้จากคุณหมอด้วย ถามเรื่องของคำว่าภาวะสูญเสียการได้ยิน ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ มันคืออะไรครับคุณหมอครับ
ค่ะคุณหมอคะ
ภาวะสูญเสียการได้ยินเนี่ยอันนี้เราจะเน้นไปในกลุ่มวัยทำงานและผู้สูงอายุแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันหมายความว่าเคยมีการได้ยินมาก่อนแล้วการได้ยินสูญเสียไปเนาะ
ครับ
อืม
สาเหตุเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หนึ่งเลยมักจะเกิดจากเสียงดัง
ครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาขยายความแต่ละอันกันนะอันที่สองก็คือพวก
ได้ได้ครับได้ครับ
อันดับหนึ่งเลยอืม
แบบสารพิษสารเคมีที่มีผลต่อการได้ยินรวมไปถึงยาบางตัวด้วย นะครับสามก็คือพวกอุบัติเหตุศีรษะกระแทกเนี่ยครับก็อาจจะทำให้มีการสูญเสียการได้ยินได้สี่การติดเชื้อนะครับ
ครับ
ห้า อายุที่มากขึ้นวัยที่มากขึ้นก็ทำให้สูญเสียการได้ยินได้เหมือนกันและสุดท้ายเลยอาจจะอยู่ในกลุ่มที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับนะปัจจุบันว่าสูญเสียการได้ยินจากอะไร
ครับ อ๋อ
นะครับ
โอ้หาสาเหตุไม่ได้ด้วยนะฮะ
โดย ถ้าเรากลับมาที่เสียงดังก่อนเนาะผมขออธิบายเพิ่มเติม
ได้ครับคุณหมอครับได้เลยฮะ
ในเรื่องของเสียงดังเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะ
แล้วเนี่ยหนึ่งคือเกิดจากงาน ที่ทำอาจจะเป็นพวกแบบโรงงานเครื่องจักรดังๆเนี่ยครับก็
ครับ
เป็น
ทำให้เสียการได้ยินได้หรือสองเสียงดังจากกิจกรรมอื่นๆนันทนาการเปิดเพลงหูฟังดูคอนเสิร์ต ยิงปืนอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับ
อืม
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 คือถ้าถาม
ต่อมาในเรื่องของสารพิษครับคำถามก่อนเลย
มันเหมือนแบบว่าได้ยินเสียงดังแล้วมันเป็นยังไงคะคุณหมอคะคือระบบการรับเสียงเราจะเสียเลยเหรอคะ
ว่า โดยปกติแล้วถ้าเสียงเข้ามาผ่านช่องหูของเราเข้าไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะได้ผ่านเยื่อแก้วหูก็จะมีการสั่นสะเทือนผ่านกระดูกหู
อืม อืม
และไปถึงหูชั้นใน
ค่ะ
คือในหูชั้นในเนี่ยจะมีเซลล์ขนเซลล์ประสาทนะครับที่จะเปลี่ยนสัญญาณคลื่นเสียงเนี่ย เป็นสัญญาณไฟฟ้าไปหาสมอง
อ๋อ ค่ะ
ในตัวเซลล์ขนประสาทเนี่ยครับถ้าโดนกระแทก
อ๋อ
แรงๆด้วยเสียงที่ดัง
อืม
นะครับมันจะมีการ สูญเสียการเรียงตัวมีการอักเสบเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะแปลสัญญาเนี่ยไปเป็นสัญญาณประสาทได้ดีเหมือนเก่า
อ๋อ
นะครับ อันนี้ขึ้นกับเสียงดังว่าดังขนาดไหนดัง
อืม
อืม
นานขนาดไหนด้วยนะครับ
มันจะต้อง
นึกภาพออกเลยอ่ะมันเป็นแบบว่าการส่งต่อผ่านสัญญาณไปเรื่อยๆให้แปลความ
อืม
ใช่
หมายคล้ายๆกับรับเสียงเออ
มันคือตัวแปลสัญญาณนี่เองแล้วมันพอโดนเสียงดังโดนแรงกระแทกเสียงก็คือคลื่นกับคลื่นนะครับคลื่นไปกระแทกกระแทกแรงมากๆมันก็เสื่อมไปมันก็เสียไปครับ
แต่มันโดนกระแทก อืมอืม มันทำให้เสื่อมไปเลย อืม
อืม
ใช้เวลานานแค่ไหนอะคะสมมติว่าเราทำงานมาตั้งแต่วัยทำงาน25อะไรอย่างเงี้ยค่ะอายุเท่าไหร่อะคะที่เรา
ใช่ครับ
อาจจะอยู่ในโรงงานอะไรที่เสียงดังมาก
ครับในเรื่องของเสียงดังเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่เสียงว่าดังขนาดไหน
ๆอื
ครับ
โดยปกติอ่ะ
ม
ถ้าเสียงดังระดับมากๆเลย นะครับแบบพวกเสียงในโรงงานเนี่ยมันมักจะเกินระดับที่เขาจะวัดกันนะเนาะ
ค่ะ
ถ้าวัดกันเนี่ยมันมักจะแบบเกินประมาณแบบ85-90 เดซิเบลขึ้นไปซึ่งอาจจะเป็นหน่วยที่ฟังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ว่านี่มันดังขนาดไหนเนาะแต่ว่าถ้าดังประมาณนั้นน่ะ
ใช่
ก็แบบไอพ่นเครื่องบินเสียงเครื่องจักรดังๆเนี่ยครับโดยปกติถ้าเกินประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงเนี่ย ก็ส่งผลให้หูเริ่มเสื่อมได้แล้วอ่ะ
อื
นะครับ
โอ
ม้
หรือถ้าดังมากๆจริงๆอาจจะเสียขึ้นมาทันทีเลยก็ได้
โอ้โห
นะครับ
มันจะต้องดังมากๆเลยใช่ไหมครับ
เสียงไอพ่นเสียงเครื่องบินดังกันนะ
อยาก
ถ้ามันจะทำให้แบบหูเนี่ยเกิดปัญหา
ได้ ไอพ่นเครื่องบิน
ทันทีทันใด
อืม
เนี่ยครับ
เนี่ย
เสียงปืนเนี่ยเคยถ้าสมมติมีใครเคยแบบลองไปแบบยิงปืนสนามยิงปืน
สนามยิงปืน
ครับ
อาจจะเคยได้ยินว่าพอยิงปุ๊บ หูเสียงวีดขึ้นมาทันที
โอ้ย
โอ้
เคยผมเคยเจอ
เหรอฮะ
เสียงวีดขึ้นมาทันทีนั่นแหละตอนนั้นแหละคือจริงๆแล้วมีการสูญเสียการได้ยินเกิดขึ้นแล้วครับ
คุณหมอ มันจะวิ่งไงฮะ
มันจะวิ่งแบบ อยู่ข้างในหัวในหูอย่างนี้เหรอคะคุณหมอ
ใช่
อ๋อ
ซึ่งปกติแล้วอ่ะส่วนหนึ่งมันจะกลับมาปกติได้นะครับ
อืม
แต่ถ้ามันกลับมาได้มันมักจะกลับมาใน24ชั่วโมงอะครับแต่ถ้ามันเกินไปแล้วเนี่ยแล้วมันยังวิ่งอยู่เนี่ยคุณมีความเสี่ยงนะครับที่จะสูญเสียการได้ยินถาวรอันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์เลย
แต่มันบ่อย อ๋อ โอ้ ถ้างั้น
นะครับ
ถ้างั้นพวกนี้จะเสี่ยงสูงเนาะ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
แล้วมีปัจจุบันที่มี นอกจากได้ยินแบบนี้แล้วมีการกระทำให้ตัวเองโดนเสียงดังนี่เยอะขึ้นไหมคะเช่น รับ โซเชียลรับสื่อใส่หูฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะเยอะไหมคะ
ครับอันนี้เยอะขึ้นครับมันเยอะขึ้นจนตอนนี้องค์การอนามัยโลกอะครับ
อืม
เริ่ม มีการหันมาสนใจกลุ่มเด็กและวัยรุ่นขึ้นมาแล้วว่า หลังจากยุคโควิดขึ้นมามีการใช้หูฟังมาก
อ๋อ ใช่
จนเนี่ยภายใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเริ่มมีการรณรงค์เริ่มพวกนี้ละให้เราเฝ้าระวังในกลุ่มเด็กมากขึ้นมีการถามมากขึ้นว่า
อืม
เริ่มมีอาการแบบนี้หรือเปล่าใช้หูฟังมากเกินไปไหมเปิดดังเกินไปหรือเปล่าครับ
อืม
อืมอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเสียงดังนะครับ เรื่องถัดไปที่มันจะเสี่ยงต่อการภาวะสูญเสียการได้ยินคือเรื่องของสารพิษครับคุณหมอครับ
อืม
ครับ
สารพิษที่ว่านี่มันต้องเป็นสารพิษลักษณะแบบไหนครับ
จริงๆทุกอย่างนะที่เข้าไปในหูเราเนี่ย นะครับโดยเฉพาะที่มันเข้าไปถึงบริเวณหูชั้นในผ่านเยื่อแก้วหูไปแล้วเนี่ย เกือบทุกอย่างเป็นพิษต่อหูชั้นในทั้งหมดเลยครับ
อืม
นะเพราะงั้นเนี่ยน้อยมากสารเนี่ยน้อยมากที่แบบเข้าไปถึงหูชั้นในแล้วจะไม่ได้เป็นพิษ นะแต่ปกติเวลา มีอะไรเข้าหูอ่ะเนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่อ่ะแก้วหูอ่ะเขายังดีอยู่
อืม
มันก็เลยไม่ได้เข้าไปถึงหูชั้นในแต่ถ้าใครก็ตามที่มีภาวะแก้วหูทะลุติดเชื้อในหูชั้นกลางอย่างที่ รอบก่อนที่มี
อ่า
การได้คุยกันไปบ้างเนาะ
ครับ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 
เนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นมากๆนะครับ
โอ้โห
อะไรจะเข้าไปในสารพิษจะเข้าไปในหูได้
อืม โอ้
คืออะไรคะคุณหมอเช่น ยาหยอดหูอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ยาหยอดหูก็เป็นไปได้ หรือบางทีมีการหยอดพวกจะล้างนะมีการเอาแอลกอฮอล์เข้าไป
โอ้โห
เนี่ยครับก็มีความเสี่ยงเพราะงั้น รอบก่อนผมเคยมาให้สัมภาษณ์ทีหนึ่งเรื่อง ที่หูเนาะ
ครับครับ
ก็ถ
อ๋อึ
งได้มีการเน้นย้ำไปว่าถ้าจะหยอดพวกยาละลายที่หูแบบเนี้ย
อย่าเลยใช่ไหมคะอืม
ก็ต้องมั่นใจนะว่าแก้วหูเราไม่ทะลุเราไม่มีหูตื้อมีน้ำหนองไหลจากหูเนี่ย
อืม
มันมีความเสี่ยงแล้วถ้าพวกนี้ก็ไม่ควรจะใช้ครับ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่
อืม
นอกจากว่า cotton bud ที่จะเช็ดหูบริเวณรอบนอกแล้วเนี่ยไม่ควรจะหยอดหูเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่แพทย์ไม่แนะนำ หมายถึงว่าไม่เป็นคำสั่งของแพทย์
มัน ถามว่าหยอดได้ไหมถ้าเป็นยาที่ทำมาเพื่อทำความสะอาดหูอ่ะ
อืม
ครับ
ก็หยอดได้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปต้องระมัดระวังว่าคุณมีแก้วหูทะลุหรือเปล่า แค่นั้นแหละ
อืม
โอ้โหเราก็ไม่รู้อีกเนาะ
เออใช่ใช่
แต่ถ้าเราได้ยินปกติอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะอาจจะมั่นใจขึ้นอีกนิดนึง ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรแต่ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยนะก็ไม่หยอดก็อาจจะดีที่สุดนะครับ
อื
อืม
มครับครับครับ
เสียงดังหนึ่งเสียงดังนะคะภาวะการสูญเสียการได้ยินสองเรื่องของสารเคมี และทีนี้ผู้สูงอายุอ่าค่ะ
เรื่องสารเคมีเนี่ย เดี๋ยวผมขอเพิ่มนิดนึงมันไม่ใช่แค่เรื่องอะไรหยอดเข้าไปด้วยแต่รวมไปถึงยาที่ทานด้วยครับ
ค่ะ
ยาที่ทานหลายตัวเนี่ยมีผลต่อการได้ยินแต่ในเรื่องนี้นะผมแนะนำว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องการได้ยินอยู่แล้วเนี่ยจะไปรับยาอะไรก็ถามเภสัชกรหรือถามคุณหมอนิดนึงว่ายานั้นมีผลต่อการได้ยินหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้ามีเขาจะได้หลีกเลี่ยงหรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆจะได้มีการวัดและตรวจ คัดกรองตรวจการได้ยินติดตามดูว่ามันมีผลแล้วหรือยังนะครับ
อ๋อต้องถามเภสัชกรก่อน มียาอะไรบ้างคะคุณหมอยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเนี่ย
ที่ ส่งผล
ถ้าเห็นชัดๆเลยจะเป็นพวกยากลุ่มเคมีบำบัดแบบนี้ครับ ยาขับปัสสาวะบางตัวบางคนอาจจะมีผลได้นะครับหรือยาฆ่าเชื้อบางตัวก็มีผลทำให้การสูญเสียการได้ยินเกิดขึ้นได้นะครับ
อืม อืม เคมีบำบัดคืออะไรคะคือคีโมเหรอคะคุณหมอ
อืม
เคโมนั่นแหละครับเคโม
อ๋อ
อ๋อคีโมนะ
คีโมนี้ก็มันก็ส่งผลในทุกหลายระบบของร่างกายพอสมควร
ครับ อืม
รุนแรงอืมถามคุณหมอก่อนเนาะ
เออ ใช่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 อ่ะสาเหตุต่อไปครับคุณหมอครับที่คุณหมอจะอธิบายเพิ่มเติมครับคุณหมอครับ
อืม อืม
สาเหตุต่อไปก็คือที่เมื่อกี้พูดค้างไว้อุบัติเหตุศีรษะกระแทกอันนี้ตรงไป
ครับ ฮะ ครับ
อุบัติเหตุ
ตรงมากระแทก
ครับ
ค่ะ
เข้ามารุนแรงก็กระเทือนเข้าไปถึงหูชั้นใน
อื ม
ก็มีผลได้นะครับหรืออาจจะไม่ถึงหูชั้นในกระดูกหูเยื่อแก้วหูมีการบาดเจ็บมันก็มีผลได้อย่างนี้ตรงไปตรงมา ต่อมาเรื่องการติดเชื้ออันนี้
อืม
นะครับอาจจะเป็นตั้งแต่ติดเชื้อเยื่อหุ้มสมองอักเสบก็ได้หรือไปจนถึงติดเชื้อไวรัสไข้หวัด
ครับ
ใหญ่ โควิดก็ทำให้เสียการได้ยินได้เช่นกัน แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นทันทีหลังจากเป็นด้วยนะครับ
อืม
อาจจะเว้นระยะไปช่วงแบบ 2-3 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งประมาณเนี้ยก็ยังส่งผลตามมาได้ นะแต่อันเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะพิสูจน์ยากแหละถ้ามันเป็นหลังจากนั้นนานๆนะครับแต่ก็
ครับ
ค่ะ
มันก็มีผลต่อมาจริงๆ
อืมครับเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะเออแล้วก็เรื่องของการติดเชื้อด้วยใช่ไหมครับคุณหมอครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่อาจจะทำให้เราเจอกับภาวะสูญเสียการได้ยิน
ใช่ครับ
อืมการติดเชื้อเนี่ยมันจะต้องมาจากช่องทางไหนได้บ้างครับคุณหมอครับ
ครับเข้าหูโดยตรงก็ได้ครับติดเชื้อทางสมองก็ได้หรือว่าเป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนที่เป็นกลุ่มพวกไวรัสอย่างเงี้ยครับก็สามารถส่งไปถึงหูได้เช่นกัน
อืม
อืมครับผม แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุที่จะนำไปสู่ภาวะการสูญเสียการได้ยินแน่นอนว่าเกิดจากเรื่องของความเสื่อมตามช่วงวัยอายุที่เพิ่มมากขึ้นกลุ่มช่วงอายุไหนครับที่มันจะมีความสุ่มเสี่ยง เริ่มสูญเสียการได้ยินครับคุณหมอครับ
ครับคือถ้าเอาตามอายุนะครับอายุสัก60ปีเนี่ยจะมีคนที่เสียการได้ยินจากอายุเนี่ยสักประมาณ 20% ถ้าเพิ่มไปจนถึงสัก80เนี่ยก็จะเสียประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับสัก 50% ได้เลย
โอ้โห
โอ้โห
ก็
ก็80แล้วใช่ไหมคะก็เกิน 60ไป20ปีอะก็มากอะนะ
ใช่มันก็อาจจะต้องเพิ่ม อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้60ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมยังรู้สึกว่าเออคนที่อายุแบบอาจจะเกษียณไปแล้วยังดูหนุ่มยังดูแน่นอยู่เลยเอออาจจะดูไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ทีนี้ มันอยู่กับการระวังรักษาของเขาใช่ไหมคะบางคน60แล้วก็ยังฟังอะไรได้ดีอยู่คืออาจจะว่าถนอมหูไว้อย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวนี้ในลักษณะของปัจจุบันกับอดีต คนหูเสื่อม ในช่วงไหนมากกว่ากันนะคน60เนี่ยค่ะคนสูงวัย
เดี๋ยวนี้จะเยอะขึ้นครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้เยอะขึ้นอีก
เดี๋ยวนี้เยอะขึ้นครับแล้วมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
นึกว่ายิ่งรู้ยิ่งระวัง อ๋อ
อืม
นั่นอาจจะเกี่ยว
หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะปัจจุบันเนี่ยคนสัมผัสต่อ ปัจจัยเนี่ยทั้งเรื่องเสียงทั้งเรื่องสารพิษเนี่ยเรื่องยาอะไรอย่างเงี้ยมันมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับ
เพิ่มตามไปกับสิ่งที่พบเจอมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
อืม
แม้จะรู้มากขึ้นแต่ก็ไม่รู้จักถนอมตัวเองอะว่าอย่างนั้นนะ
ครับ ครับครับก็อีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญก็คือเรายังหาสาเหตุไม่เจอเออเป็นสาเหตุที่เรายังหาสาเหตุไม่เจอตรงนี้มันเป็นยังไงครับอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายนิดนึงฮะ
เออ
ในกลุ่มนี้เนี่ยมักจะ มาในลักษณะว่าอยู่ๆก็หูดับ หูได้ยินลดลงฉับพลัน
ครับ
นะครับถ้ามีอาการแบบนี้โดยปกติแล้วพอเข้ามาหาพบแพทย์นะครับจะมีการพยายามหาสาเหตุต่างๆก่อน นะมันก็จะมีสาเหตุส่วนหนึ่งที่หาได้อย่างที่ยกตัวอย่างที่เจอบ่อยๆที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วก็มีสาเหตุส่วนน้อยๆ
ครับ
นะครับ เนาะ ที่เราก็จะหากันต่อ
อืม
แต่มันก็จะมีกลุ่มใหญ่นะครับหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละที่เราก็ไม่รู้สาเหตุนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะพยายาม ดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่จะทำให้มัน เกิดอันตรายได้หรือเปล่า
อืม
นะครับ หลักๆเลยนะเราพยายามไปหาว่ามีโอกาสเป็นพวกเนื้องอกเส้นประสาทฐานสมองไหม
โอ้โห
โอกาสไม่เยอะนะครับประมาณหลักหน่วยอ่ะ 2-3% เท่านั้นแหละ
อืม
แต่ว่ามันอาจจะไม่มีอาการอย่างอื่นอันนี้ส่วนหนึ่งก็หาไปหาไม่เจอก็บอกได้แค่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันละครับว่าเกิดจากอะไรนะครับแต่หาเจอก็รักษาไปตามนั้น โดยถ้ามีสูญเสียการได้ยินฉับพลันแนะนำรีบมาโรงพยาบาลเพราะว่าในช่วงแรกๆของการสูญเสียเราสามารถที่จะให้ยาเพื่อกู้การได้ยินน่ะมันมีโอกาสกลับมาได้อะ
อืม
ครับ
แต่บางคนคิดว่าแบบไม่เป็นไรหรอกรอก่อนแป๊บนึงอะไรเงี้ยครับถ้ามันเกินระยะเวลาไปช่วงนึงแล้วอ่ะ โดยในหลัก ที่ดีที่สุดก็คือไม่เกิน2 สัปดาห์ครับแต่ถ้ามันเกินเป็นแบบเดือนหลายเดือนไปแล้วเนี่ย มันไม่กลับมาแล้วครับ
อย่าปล่อยไว้นานว่าอย่างนั้น
นะหลายคนก็จะเสียใจที่หลังว่าแบบโอ้โหรู้อย่างนี้น่าจะมาตั้งแต่แรกเงี้ยครับ
อืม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 โอ้
อืม เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราเกิดภาวะสูญเสียการได้ยินแล้วเราฟังอะไรไม่ได้ยินตะโกนเรียกกันขนาดไหนยังไงคะ
อันนั้นก็จะเป็นอาการที่เด่นชัดเนาะเราก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงที่คนอื่นพูดคุยสื่อสาร
เราจะฮะถามอีกงี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
หรืออาการอีกอันหนึ่งก็คือมีเสียงดังในหูครับอาจจะเป็นเสียงวีดเสียงซ่า
โอ้
รู้สึกอื้อ ทั้งหมดเนี่ยเป็นอาการที่เกิดจากการสูญเสียการได้ยินได้ทั้งหมด
โอ้โห
นะครับถ้ามี ถึงแม้ว่าการได้ยินรู้สึกว่าคุยรู้เรื่องอยู่เนี่ย แต่มีเสียงวีดอยู่ในหูอ่ะมีเสียงซ่าๆเสียงเหมือนจิ้งหรีดร้องอะไรเงี้ยครับ
อืม
รีบมาตรวจได้เลยครับ
อ๋อคือถ้าเริ่มมีอาการเหล่านี้
อืม มีเสียงในหูด้วยนะ
เริ่มมีเสียงซ่าซ่า
นอกจากไม่ได้ยิน ถามถามอีกครั้งหนึ่งอ่า
เสียง เสียงวิ้งวิ้งเรียก
จิ้งหรีด
ใช่ครับ
ใครมาเรียกอะไรเนี่ยเริ่มแบบว่าจะต้อง ฮะอะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยคือ
ซึ่งถ้าใน
ครับ
คนอายุสูงอายุหน่อยบางที
ครับ
อาจจะมาในลักษณะว่า ลูกหลานเห็นว่า ทำไม คุณยายเปิดทีวีเสียงดังจังนะ
อื
ครับ
ม
เนี้ย หรือว่าทำไมเราต้องพูดกันเสียงดังมากขึ้นเวลาคุยกันนะ
อืมอืม
เนี่ยอาจจะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่บางทีตัวคนไข้เองอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกครับแต่คนรอบข้างเราเนี่ยเริ่มรู้สึกละเราอาจจะลองถามเขาดูว่าแบบจริงๆแล้วมันมีปัญหาหรือเปล่าหรือถ้าไม่แน่ใจก็พามาตรวจได้นะครับแบบเนี้ย
อืมแบบนี้ก็คือควรจะต้อง
ผู้สูงวัยนะ
รีบรีบไปพบแพทย์ดีกว่าใช่ไหมครับ
ส่วนมากใช่
คือ
ครับ
มันก็จะมีหลายๆคนที่อาจจะรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันก็คงจะหายไปเองหรือไม่ก็ รักษาด้วยตัวเองเนี่ยมันจะสามารถ ดูแลตัวเองได้บ้างไหมครับคุณหมอครับพอเออ
เรา สมมติเรารู้ว่าดังเราหรี่เสียงลงเราฟังทีวีเบาๆเราพูดคุยอุ๊ยดังไปแล้วเราพยายามให้เบาลงอย่างเงี้ยมันจะหายไหมคะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
แนะนำว่าถ้ามันมีเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมาตรวจก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าการปล่อยไว้อะ
อ๋อ
มันมักจะไม่หายไปด้วยตัวเองครับ นะ โดยเฉพาะการที่มันเป็นมาค่อยๆเป็นมาอย่างเนิ่นนานยิ่งไม่หายด้วยตัวเอง
ฮะ ครับ
นะครับ
อืม
อืมก็เรียกว่า
เราก็ได้ยิน
แต่เราก็พอมีวิธีป้องกันได้อยู่นะครับ
อ๋อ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  ต้องยังไงได้บ้างครับคุณหมอครับ
ป้องกันยังไงคะคุณหมอคะ
คือความเสี่ยงบางอย่างมันป้องกันไม่ได้เนาะอย่างพวกอายุพันธุกรรมเนี้ยป้องกันไม่ได้ก็คือป้องกันไม่ได้แต่ว่าบางอย่างเราก็ป้องกันได้เช่นเสียงเนี่ยก็คือเลี่ยงที่เสียงดัง
ใช่
ก็ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องใส่ที่ป้องกัน
เลี่ยงที่เสียงดัง อืม
บางคนทำงานในโรงงานเนี่ยครับเขาแจกที่อุดหูมาหรือแจก
ครับ
ตัวเหมือนเฮดโฟนเลย
อ่าฮะ
ป้องกันหูป้องกันการได้ยินเนี่ยต้องใส่นะ
ค่ะ
ถ้าไม่ใส่เนี่ย แปลว่าคือปกติถ้าเขาแจกหมายความว่าตรงนั้นน่ะเขาวัดแล้วว่ามันดังมาก
อืม
อืม
ถ้าเราใส่ไม่เต็มเวลางานเนี่ย เราพบว่าการถอดออกแค่แป๊บเดียวเนี่ยครับ มันก็พอเพียงพอแล้วครับที่จะทำลายหูเราเนาะถ้าใส่ก็ควรจะต้องสตริกเลยนะครับ
ทำร้ายไปละ อืม อืม อืม
ใส่ได้ก็ยิ่งดี ทีนี้
อืม
ถ้าเป็นหูฟังล่ะ
อ๋อครับ
หูฟังใส่เปิดเท่าไหร่ดี
เออ เราจะเร่งขนาดไหน
อันเนี้ยเขาคือแนะนำว่าเปิดไม่เกิน 60% ของความดัง maximum นะครับ เราอาจจะสังเกตได้ง่ายๆว่าในโทรศัพท์เราอะถ้า
โอ้โห มากนะคะน่ะเออ
เปิดขึ้นไปปุ๊บ มันอาจจะเปลี่ยนสี ทั้ง
ค่ะ
iPhone ทั้ง Android เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเลยจากสีฟ้าๆเมื่อกี้จะเปลี่ยนเป็นสีส้มอันนั้นอะเป็นตัว check mark เลยว่า
อ๋อมันเตือนแล้วอืม
เนี่ยแหละ 60% นะครับ
อ่า
ก็เป็นตัวที่ดูได้
สังเกตดู เราควรจะทำให้มันพอดีหมายถึงว่าเอาให้เราพอได้ยินนะคะไม่ค่อยไม่ใช่บางคนเนี่ยก็จะติดนิสัยเร่งดังไปเลย เหมือนเราติดปรุงอาหารอะยังไม่ทันชิมเราก็จะเติมน้ำปลาน้ำตาลอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ฟังให้มันได้ยินก่อน
<laughs> อืม
นะค่อยๆเออเอาแต่พอดี
เอาแต่พอดีครับกำลังดี
อืมเอาแต่พอดีคุณหมอครับพอดีว่ามีคุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยฝากสอบถามมานะครับว่า วัยรุ่นที่เสียบหูฟังไว้ตลอดเวลาโดยเฉพาะเวลาหลับเวลานอนที่จะต้องมีหูฟังเสียบไว้ฟังเพลงเนี่ยเพราะว่าหลายคนก็บอกว่า
เออฟังจนหลับอ่ะ
ก็จะได้มีเสียงเพลงกล่อมจะได้นอนหลับเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำลายโสตประสาทหูได้บ้างไหมครับคุณหมอฮะ
ใช่
อันเนี้ยถ้าในแง่เสียงมันขึ้นกับความดังครับถ้าเขาเปิดเนี่ยมันไม่ได้ดังอ่ะมันก็คงไม่ได้มีผลอะไร
อ่า ครับ
แต่เชื่อเถอะ เวลาเปิดเพลงเนี่ย มันดังเกือบทั้งนั้นแหละครับ นะเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าจะเปิดนะผมแนะนำว่าให้เบาๆอ่ะ เอา 60% เป็นหลักก็ได้ให้มันน้อยกว่านั้นสักหน่อยนึง
อืม
เปิดแค่ก่อนนอนเนี่ยไม่ต้องดังมากครับ นะ
ตั้งเวลาปิดไว้เลยไหมคะแล้วก็ไม่ต้องใช้หูฟังก็ได้มันดีไหมคะ
จะ จริงๆถ้าไม่ใช้ได้จะดีกว่าเพราะว่าอีก
อืม
เหตุผลหนึ่งของการที่ถ้าเราใส่หูฟังนะข้ามคืนไปก็คือว่า
ครับ
ตัวหูฟังเนี่ยมันจะกดช่องหู
อืม
แล้วจะมาซึ่งภาวะหูอักเสบได้นะครับการใส่แบบไม่ถอดเลยเนี่ย ขนาดคนใส่เครื่องช่วยฟังอ่ะ
อืม
ครับ
โดยปกติเรายังแนะนำให้เขาใส่เฉพาะกลางวันและกลางคืนถอดเพื่อพักหูเลยครับ การใส่หูฟัง วัยรุ่นก็เช่นกัน นะครับ
อ๋อก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่แนะนำให้ใส่สวมใส่ข้ามคืนไป
เออ
ใช่ครับ
มันก็จะมีการอันตรายได้อยู่เหมือนกันนะครับคุณหมอครับ แล้วคือ มันจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนใน วัยเด็กๆน้อยๆไหมครับเรื่องของภาวะการสูญเสียการได้ยินเพราะว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยสาเหตุเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดจากอาการเสื่อมเรื่องของการทำงานที่มันสะสมมาตั้งแต่วัยทำงานแล้วก็มันมักจะเกิดขึ้นเห็นผลชัดเจนเห็นภาพชัดเจนเนี่ยในวัยที่แบบค่อนข้างที่จะมีอายุแล้ว
อืม
เด็กๆก็มีความเสี่ยงไหมครับในปัจจุบันครับคุณหมอฮะ
ครับ ของเด็กๆเนี่ยมันแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งที่มาตั้งแต่เกิดติดเชื้อบริเวณในช่วงแบบหลังเกิดใหม่ๆอะไรเงี้ยครับหรือในช่วงเด็ก ตัวน้อยๆอยู่อันนี้ทำให้สูญเสียการได้ยินได้หรือจำเป็นต้องมีการแบบใช้ยาฆ่าเชื้อเยอะๆบางตัวที่แบบพวกฉีดยาอะไรเงี้ยครับก็มีความเสี่ยงเยอะขึ้นแต่ความเสี่ยงอื่นๆนะในวัยเด็กเนี่ย
ครับ อืม
มันจะเป็นเรื่องเสียงเป็นหลัก นะครับส่วนอื่นไม่ค่อยมี
อืม
นะครับ
อืม
อ๋อก็เรียกว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ทุกเพศทุกวัยโอ้ใช่ไหมคุณหมอพูดถึงเรื่องของหูในวันนี้ก็มีคุณผู้ฟังทางบ้านถามคุณหมอเข้ามาเยอะมากอะอย่างกรณีคนที่เขาต้องขึ้นเครื่องบิน
ใช่ครับ
ขึ้นปั๊บ
เป็นปัญหาของหลายคนนะ
โอ้โหนี่เป็นปัญหาของหลายหลายคนจริงๆโดยเฉพาะ
ต้องมีวิธีนะคะคุณหมอ
เออมันจะต้องป้องกันยังไงหรือว่ามันจะ
เออความกดอากาศอะ
หรือมันเป็นสัญญาณของการเตือนอะไรบางอย่างในหูเราหรือเปล่าคุณพี่ท่านนี้ถามมาว่า
ปวดหูมาก
ใช่ขึ้นเครื่องบินปั๊บปวดหูมากๆอันตรายไหมครับบางครั้งเนี่ยปวดจนรู้สึกมีอาการไม่สบายเลยอะฮะ
เรื่องเครื่องขึ้นเครื่องบินแล้วปวดหูเนี่ย อันเนี้ย ไม่ได้เกี่ยวกับการสูญเสียการได้ยินโดยตรง
อืม
นะครับแต่ว่าปัญหาที่ปวดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าในปกติแล้วเนี่ยนะครับหูเนี่ยมันจะแบ่งเป็นหูชั้นนอกก็คือช่องหูใบหูและหูชั้นกลางก็คือเป็นช่องว่างโพรงอากาศที่จะมีหลังเยื่อแก้วหูเนาะแล้วก็มีกระดูกหู
ค่ะ
ครับ
แล้วจะเป็นหูชั้นในที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ตรงหูชั้นกลางเนี่ยนะครับมันจะมีท่อไว้ระบายกับความดัน
ฮะ
อืม
ต่อไปถึงหลังโพรงจมูก
อือหือ
นะครับพวกนี้เวลาเรามีการเปลี่ยนความดันเยอะๆท่อนี้จะมี ต้องทำหน้าที่การระบาย เพื่อให้ความดันในหูชั้นกลางเนี่ยกับข้างนอกเท่ากัน ไม่งั้นถ้าเกิดความดันสองที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันจะดันหรือจะดูดเยื่อแก้วหูทำให้รู้สึกว่าอื้อขึ้น เพราะงั้นบางคนเนี่ยถ้าเป็นคนที่อาจจะมีแบบเป็นหวัดอยู่เป็นภูมิแพ้มีคัดจมูก
ครับ
ค่ะ
นิดหน่อยพวกนี้ท่อระบายความดันน่ะมันอาจจะบวมเล็กน้อยมีน้ำมูกไปอุดอยู่
อืม
ก็เลยทำให้ทำงานได้ไม่ค่อยดี เวลาเปลี่ยนความดันเยอะๆเช่นขึ้นเครื่องบินก็จะรู้สึกเยอะเป็นพิเศษเราสามารถแก้ด้วยการอาจจะเคี้ยวบางคนถึงใช้การเคี้ยวหมากฝรั่งแต่จริงๆ
อืม
บางคนใช้ให้หาวใช่ไหมคะอืม
ปัญหาไอ้ ขาวการขยับกรามเนี่ยครับไม่ว่ายังไงก็ได้ขยับกรามอ้าปาก
อืม
กัดฟัน อ้าอะไรเงี้ยครับ
เป็นการช่วย
ก็จะทำให้มันขยายท่อแล้วปรับความดันได้
อืม
ปกติแล้วลงมาพอมันความดันมันไม่เปลี่ยนแล้วลงมาจากเครื่องบินอะไรเงี้ยมันมักจะหาย
ครับ
อืม
นะครับแต่ถ้ายังไม่หายแล้วเป็นนานหลายวันนี้แนะนำมาตรวจเพิ่มนะครับ
อืม ครับ
อืม
คือถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยคือเราก็ยังคงสามารถที่จะขึ้นเครื่องบินได้อยู่ใช่ไหมก็เพียงแต่ว่า
มันจำเป็นอะนะในยุคนี้อะนะคะ
อาจจะต้องหาวิธีการที่จะต้องป้องกันฝึกไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับได้อยู่ใช่ไหมคุณหมอฮะ
ต้องฝึกต้องฝึก อ่า
ได้ครับ
อ๋อ
คุณหมอคะสุดท้ายแล้วค่ะในเรื่องของการได้ยินการป้องกันการสูญเสียเนี่ยรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันขึ้นมาที่ว่า Ear Tone มันสามารถตรวจสอบภาวะสูญเสียการได้ยินได้เราจะโหลดแอปมาในมือถือเราอย่างเงี้ยได้ ตรวจสอบได้จริงเหรอคะคุณหมอคะ
อันนี้ต้องบอกว่าได้นะครับเราสามารถใช้แอปเนี้ยคัดกรองเบื้องต้นได้จริงๆแอป
อืม
Eartone เนี่ย เขา ทำขึ้นมาเนี่ยมันพัฒนาร่วมกันมาจากหลายองค์กรนะครับ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเขาทำจาก ก็คือมีจุฬาสวทช University College London เนี่ยกับตัวบริษัท
อืม
Eartone เองอ่ะเขาร่วมกัน พัฒนาอันเนี้ยจริงๆก็ถือว่าเป็นดีมากๆเลยที่แบบมีคนไทยอ่ะพยายามจะพัฒนาเครื่องมือเครื่องไม้มาเพื่อให้ เราชาวไทยมีเครื่องมือในการจะตรวจ
ค่ะ
คัดกรองการได้ยินของเราเองครับแต่ว่า
อืม
ให้ มีดอกจันนิดหน่อย
ครับ
คือ การคัดกรองต้องย้ำการคัดกรองก็คือการคัดกรองนะครับ
อืม
มันยังไม่สามารถใช้แทนการวินิจฉัยได้เพราะงั้นถ้าเราคัดกรองแล้วเราเจอว่า มันอาจจะผิดปกติ ผมก็ยังแนะนำว่า
พบแพทย์ไหมคะ
ควรจะไปพบ
อืม
หมอหูคอจมูกเนาะใกล้บ้านก็ได้เพื่อตรวจช่องหูแล้วก็ตรวจการวินิจฉัยการได้ยินเพิ่มเติม
อืม
จริงๆถ้าดูให้ดีในแอปนะอันนี้ผมก็เคยกดเข้าไปดูเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะตรวจให้แม่นยำมากขึ้นอ่ะเขามีแนะนำด้วยนะว่าแบบควรจะใช้หูฟังแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋
มัน
อืม
อ
มีส่งผลต่อการตรวจทั้งนั้นเพราะงั้นก็ให้ รู้ไว้คร่าวๆได้นะครับ
ครับอ๋อมันก็อาจจะมี
ลองเข้ากันดูนะคะ Eartone นะคะ
เออ
EARTONE
อ๋อแต่มันก็จะมีหลายปัจจัยอยู่เหมือนกันนะในการที่จะให้ผลในการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยออกมาสมบูรณ์แบบอ๋อถ้าอย่างนั้นถ้ารู้ว่าเราเนี่ยเริ่มมีอาการอย่างที่คุณหมอได้อธิบายไปควรจะต้องไปพบแพทย์
อืม ใช่
จะดีที่สุดใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ถ้ารู้ว่าเราเสี่ยงเนาะ
ใช่
มีเสียง
ใช่ครับ
อืม
วิ่งมีอะไรอย่างที่คุณหมอบอก
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ครับ
ใช่นะครับผมก็วันนี้ก็ได้หลากหลายประเด็นเลยนะเรื่องที่คุณหมอเนี่ยนำมาให้ความรู้กันในเรื่องของภาวะการหูดับป้องกันไว้ดีกว่ามาแก้ในภายหลังใช่ไหมคุณหมอฮะ
ใช่ใช่
ดีที่สุดครับ
อืมดีที่สุดสุดท้ายอยากให้คุณหมอช่วยสรุปนิดนึงครับเรื่องของวิธีการป้องกัน
<laughs> ใช่ไง เออ
หรือว่า ไม่ให้เกิดภาวะอาการสูญเสียการได้ยินเนี่ย
อย่าฟัง หูฟังเออมากมายแค่ไหน
คุณหมอจะสรุปหรือว่าทิ้งท้ายว่ายังไงได้ให้คุณผู้ฟังได้บ้างฮะ
อืม
ผมขอสรุปนิดนึงนะครับก็คือการป้องกันเนี่ยอยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยเน้นสองอย่างหลักๆเลยหนึ่งคือเรื่องเสียง
ค่ะ อืม
นะครับ เสียงเนี่ยอย่าให้ดังเกินไปนะครับอย่างที่บอก ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง
อืม
ป้องกันได้ป้องกัน
ครับ
ถ้าเกิดอยากจะฟังจริงๆปรับความดังไม่เกิน 60% ใช้ได้
อ
นะครับ
อืมื
ม
อันที่สองคือถ้ามีต้องโดนสารเคมีหรือทานยาแล้วเรารู้สึกว่าเราอาจจะมีภาวะสูญเสียการได้ยินถามก่อนถามเภสัชกรถามคุณหมอก่อนว่ายานั้นยานี้มีผลต่อการได้ยินของเราหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามีคุณหมอก็จะได้เลี่ยงให้
อื
อืม
มครับผมก็
ระมัดระวังให้ดีเนาะ
ใช่ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในค่ำคืนวันนี้นะครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับคุณหมอครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นายแพทย์เมธินะครับชินะชัตวานิช
ค่ะ ชัชวรัตน์นะคะ
ชัชวรัตน์นะครับกลุ่ม
ค่ะ ศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง
การแพทย์เฉพาะทางด้านโสตศอนาสิกจากโรงพยาบาลราชวิถีนะครับที่